กล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame ก็อยู่กับผมนะ เกมรวมอนิเมะนั่นเองนะวันนี้ก็จะมาบอกเทคนิคการ แปลงนะฮะแล้วก็แปลงดาวแดงนะฮะ อย่างง่ายเลยนะผมก็ใช้อะไรบ้างนะฮะแปลงยังไงนะฮะผม ก็ก่อนไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านว่าท็อปอัพนะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมอะไร store ไทยใหญ่ๆมีหมดทุกเกมนะฮะ เติมมาร้านเราได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Wuthering Waves Sentero นะฮะ Cabal PUBG Free Fire Valorant RoV โปรโมชั่นทุกวันนะฮะแล้วก็ Ragnarok ทุกเวอร์ชันนะฮะ Collab Summoner War มาแล้วก็เติมมาร้านเราได้นะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับ Ragnarok Rebirth นะฮะแท็กตามนี้เลยและแอด Facebook เว็บไซต์ตามนี้ทักมาที่เพจจะมีแอดมินบริการนะฮะหรือไปดูที่เว็บไซต์หลักเราได้ว่ามีเกมอะไรบ้างก็ www.otopup.com เพจก็ OTopUp นะฮะมีทุกเกมมีเยอะมากนะฮะท่านเล่นเกมอะไรอยู่อยากเทพอยากเก่งก็เติมมาร้านเราได้เติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง OTopUp ไม่มีการ refund แน่นอนนะฮะ ก่อนจะไปดูคลิปเนี่ยก็ขอประชาสัมพันธ์ก่อนว่าตอนนี้ช่องผมเนี่ยโดนปลอมแปลงนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะฮะ Facebook ผมไม่ค่อยเล่นอยู่แล้วนะฮะปลอม Facebook ปลอม YouTube นะฮะ แล้วก็เอาชื่อ M2Game นะฮะไปขาย ID นะฮะโปรดระวังไว้ด้วย ตัวจริงไม่ขาย ID นะฮะถ้าท่านโดนหลอกโดนโกงนะฮะซื้อ ID แล้วโดนบิดโดนดึง ID คืนไปแจ้งความแคปหลักฐานการพูดคุยหลักฐานการโอนตังไปแจ้งความได้เลยไม่ต้องมาแจ้งในช่องผมนะฮะเพราะผมเตือนไปแล้ว ไม่ฟังก็แล้วแต่นะฮะใครไปซื้อ ID ปลอมโดยเฉพาะที่เป็นชื่อ M2Game ภาษาอังกฤษตัวเล็กระวังไว้ด้วยนะครับผม มาดูนะการแปลงดาวแดงนะฮะ ที่ประหยัดและคุ้มค่าส่วนใหญ่นะครับผม ส่วนใหญ่ถ้าบางคนมี สมมติ มีอะไหล่เหลืออย่างเช่นต้องการทำธาตุน้ำแต่ว่าอะไหล่มาแดงเยอะนะฮะก็ไปทำให้เป็น2ดาวแดงขึ้นไปนะฮะ อย่างเช่นแมวตัวนี้นะผมทำ2ดาวแดงขึ้นไปแต่ผมก็คงเอาตัวธาตุมืดนะฮะ ไปแปลง จะแปลงได้ต่อเมื่อ2ดาวแดงขึ้นไปนะครับผมแปลงตรงไหนนะฮะกดตรงนี้เลยนะฮะ ง่ายๆแล้วก็ไปที่ รีเซ็ตตัวละครเรานี่แหละเห็นไหมมันจะเขียนคำว่าแปลงนะฮะ มันจะบอกเลยว่าแปลงตัวไหนได้บ้างเห็นไหมมันจะ2ดาวขึ้นไปยัน4ดาวเลยนะผมเนาะ ยัน4ดาวเลยนะแต่ว่า5ดาวผมยังไม่ถึงไงผมเลยไม่รู้นะฮะแต่เบื้องต้นคือ2ดาวขึ้นไป นะอย่างเช่นแดคูล่าเอ้ย ไม่ไหวแล้วว่าเพราะว่าผมก็ไม่อยากทำ3ดาว4ดาวใช่ไหมแต่ถ้าทำแล้วก็แปลงได้ก็อยากจะแปลงแดคูล่านะฮะหรืออยากจะแปลงตัวนี้ นี่ ก็ต้องใช้2ตัวเหมือนกัน เห็นไหม ถ้าจะแปลงตัวนี้ นี่ ต้องเอาออกจากตรงนี้เห็นไหม เดี๋ยวนะไอ้ตัวนี้ มันอยู่หลายที่นะฮะ อย่าลืมบันทึกไว้ด้วยนะ โอ้โห หลายโหมดนะฮะเดี๋ยวแป๊บนึง เห็นไหมมันก็จะ3ดาว4ดาวก็ใช้2ตัวคือมันประหยัดนะครับผม อย่างเช่นตัวเนี้ยนะครับผมมันหาง่ายทำง่าย ถ้าเราอยากจะแปลงแล้วอยากสมมติผมมีโยโรอิจิอยากจะแปลงมัน ใช่ไหม ก็เอามาใส่ตรงนี้ฮะโยโรอิจิ2ตัว นี่ก็ไปหาธาตุน้ำ2ตัว อะไรก็ได้มาใส่เข้าไปนะครับผม แต่ว่าตัวที่เราจะแปลงตรงนี้มิสกะเลเซอร์ตัวนี้จะหายไปเลยนะ จะหายไปแล้วก็จำนวนตรงนี้จะต้องใช้หิน10นะฮะ แต่ถ้า2ดาว2ดาวจะใช้แค่5ใช่ไหม ทีนี้ ก็จะถามอีกว่าหินตรงนี้หาจากตรงไหนครับพี่ง่ายๆเลยไปร้านค้าฮีโร่ก็ได้หรือว่าตรงนี้ก็ได้ครับคำว่าร้าน ตรงเมาส์ผมชี้อยู่นะ ข้างใต้คำว่าแปลงกดไปเลยครับผม เลื่อนลงมานะฮะซื้อ เราขาดเท่าไหร่เราก็ซื้อเท่านั้นนะฮะ ซื้อได้วันละ3วันละ2อะไรอย่างนี้นะ พยายามซื้อเก็บไว้ แล้วก็บอกว่าพี่ครับแล้วไอหินตรงเนี้ย ใช้แต้มอะไรซื้อก็แต้มตรงนี้ครับย่อยตัวละครนะฮะ ย่อยตรงไหนก็เหมือนเดิมครับผม อ้าวออกทำไมวะเนี่ย ก็ย่อยตรงนี้แหละครับ rebirth เหมือนเดิมนะฮะ นี่คำว่าไล่ออกนะฮะ ก็ย่อย3ดาวที่เราไม่ได้ใช้นะฮะ ที่มันเยอะนะครับผมเหลือไว้อย่างละ3ก็พอนะฮะ เนี่ยย่อยไว้ไอ้พวกแสงเมื่อย่อยไปเลยนะฮะ เหลือไว้อย่างละ3ก็พอนะฮะแต่บางคนไม่มีจริงๆก็ ไอ้ตัว ธาตุแดงอะที่เราไม่ได้ใช้4ดาวอย่างเงี้ย ที่มันมีเยอะๆไม่ได้ใช้อะ ก็ย่อยไปได้นะครับผมเนาะ ถ้ามันขาดจริงๆนะแต่ก็ไม่แนะนำหรอก ย่อย3ดาวดีกว่านะฮะ มาดูการแปลงนะฮะแปลงยังไง ก็บางทีอะไรมันเยอะนะครับ ตัวแดงใช่ไหมอย่างลูเคียอย่างเงี้ยไม่ได้ใช้ อย่างเซเลมูนเนี่ยก็ทำ2ดาวแดงไว้ ถึงเวลาแล้วก็มาแปลงเอานะง่ายดีประหยัดด้วยนะครับผมเนาะถ้าอะไรมันเหลือเยอะเนาะ นี่ผมจะแปลงแล้วนะ ไอตัวนี้มันบางนะฮะ ไอตัวเนี้ยไม่ใช่ไม่ดีหรอกแต่ว่ามันจะไม่ได้ล้วงหลังถึงหลังเลยคือตัวเนี้ยมันบาง แล้วมันชอบไปตีข้างหน้าทุกตัวนะฮะ พอไปตีข้างหน้ามันจะวาร์ปหลังแค่ตัวแท้งหรือตัวหน้านะฮะมันจะไม่ไปหลังสุดนะฮะ หลังสุดแถวหลังสุด มันจะตายง่ายไง มันต้องดาวมากกว่าคนอื่นเขาสมมติศัตรู1ดาวแดงเราต้อง2ดาวแดงศัตรู2ดาวแดงเราต้อง3ดาวแดงนะครับผมประมาณนั้น ถึงจะอยู่ได้อ่ะอันนี้ผมจะแปลงให้ดู ผมก็จะแปลงเอาตัวนี้มาใช้นะครับ นะ2ตัว แล้วก็ผมก็จะแปลงแล้วไอ้นี่ก็จะสืบทอดมาตรงนี้นะฮะ แล้วไอ้ตัวนี้ นัตสึกิจะหายไปแล้วเอลซ่าจะได้เอลซ่าแทนนะครับผม นี่ก็เป็น เทคนิคลับๆนะฮะของมือใหม่ต้องรู้นะฮะ ถ้ามือใหม่ไม่รู้ก็พลาดเลยนะครับผม <laughs> ประมาณนี้ครับผม ผมก็จะได้เอลซ่ามาแล้ว ปึ้ง เนี่ย แล้วไอตัวนั้นไอหูกระต่ายผมก็จะหายไป แล้วเอลซ่าจะเป็น2ดาวแดงนะครับผมประมาณนี้เลยครับผม วิธีการแปลงเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะก็ไม่ได้ลับอะไรมากมายนะแต่บางคนก็อาจจะทำให้เป็นสำหรับมือใหม่อาจจะ กลัวนะอาจจะไม่กล้าทำอะไรเงี้ยก็ผมทำให้ดูแล้ว นะ ตัวนี้เก่งมากดีมากนะครับ ไม่ควรพลาดตัวนี้ เก่งมากตัวนี้ มีอมตะนะฮะทั้งทีม แข็งแกร่ง damage แรงนะฮะไฟฟ้าช็อตอีกต่างหากนะฮะ ก็ นี่ผมพยายามจะทำให้ได้นะตัวนี้ ก็ลองเอาไปใช้กันนะเทคนิคการแปลงนะผม ไม่ยากอะไรนะครับผม ก็ประมาณนี้กันนะครับยิ่งเล่นยิ่งเก่งเกมนี้นะก็ ตอนนี้คนก็กำลังนิยมเล่นกันเยอะนะฮะก็ ระวังด้วยมิจฉาชีพอ้างชื่อ mtogame นะฮะชื่อผมจริงๆมาดูใน stream ก่อนจะซื้อ ID ก็มาดูผมได้นะก็ก่อนจะซื้อ ID ก็หลักฐานไปซื้อที่ไหนก็ได้ครับยกเว้นที่มันขายคำว่า mtogame นะฮะ มีผู้ไม่หวังดีนะฮะ อย่าติดคุก <laughs> ใครเป็นผู้เสียหายก็ไปแจ้งความได้เลยเนาะก็ประมาณนี้ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเกมนี้ก็เล่นยาวๆนะฮะ stream ยาวๆเลย เป็นเกมหลักของช่องผมไปแล้วนะฮะ ยังไงก็ trick ดีๆแบบนี้ไม่ควรพลาดเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม